วิธีเทสว่าเนื้อสุกแค่ไหน ท่านผู้ชมต้องกดอย่างเงี้ย เอา ร้อน ร้อน แต่ต้องใช้นิ้วกดนี่มีเดียมแรแล้วครับ เขียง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  อ้าว <laughs>
ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส
เพื่อนๆครับช่วงทำให้ดูเนี่ยความจริงแล้วใครใครก็ทำกับข้าวได้ใช่ไหมแต่สำหรับผมเนี่ยผมจะเน้นเรื่องว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้แล้วให้ความเข้าใจในการทำอาหารต้องใส่อะไรก่อนใส่อะไรที่หลังมันอาจจะมีฟู้ดไซน์เข้ามาอาจจะเกร็ดความรู้อันเนี้ยผมอยากทำให้เพราะว่าไม่ค่อยมีคนที่จะมานั่งบอกว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าเคล็ดลับไงไปไปมาๆผมก็เลยนึกว่ามันเป็นของลับนึกว่ามันเป็นของลับมันไม่ใช่เคล็ดลับมันคือความรู้รอบตัวที่เกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์การอาหารและเทคนิคในการทำอาหารนะครับเราจะทำอาหารวันนี้จะทำยำเนื้อย่างแต่จะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเนื้อการหมักเนื้อเยอะแยะเลยนะอ่ะเรามาทำกันเลย อาหารไทยเราใช้3เกลอคือรากผักชีกระเทียมพริกไทย3อันเนี่ยนะครับเอามาตำกันสับให้ละเอียดใส่เข้าไปในนี้เลยเนาะผมยังไม่ใส่กระเทียมเพราะกระเทียมมันกลีบใหญ่ถ้าเป็นกระเทียมไทยอ่ะผมก็ใส่ตอนนี้แต่ว่าผมใส่เม็ดพริกไทยขาวเข้าไปพอท่านผู้ชมตำเนี่ยเราก็ไม่ต้องเอาตาใส่เข้าไปในนั้นนะเดี๋ยวมันก็เด็นเข้าตาแล้วร้องไห้กันอีกแล้วร้องไห้กันอีก จะเริ่มละเอียดละตอนนี้สิถึงจะใส่กระเทียม จะทำให้มันละเอียดมากๆก็ได้มาละเอียดมากๆก็ไม่เป็นไรมีเคล็ดลับให้รู้ท่านผู้ชมสามารถตำไว้เลยได้นะ แล้วก็ใส่เกลือเข้าไปในนี้นิดหนึ่งเสร็จแล้วเอาตักใส่ตลับแล้วก็เทน้ำมันให้ท่วมมันท่านผู้ชมเก็บไว้ในตู้เย็นไว้ได้เป็นอาทิตย์เป็นเดือนเพราะว่ามันไม่โดนอากาศมันก็จะไม่เน่านะครับ แค่นี้ก็พอแล้วนะท่านผู้ชมแล้วก็เอาน้ำปลาของทิพรสเนี่ยนะครับเอาใส่เข้าไปเลยต้องขอบคุณทิพรสมากเลยนะความจริงแล้วเนี่ยผมใช้ทิพรสมา30 ปีละบางคนก็จะใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไปนิดหนึ่งให้มันมีความหวานนิดหน่อยแต่ผมไม่ชอบนะครับแล้วเสร็จแล้วนี่คือน้ำหมักท่านผู้ชมถามหน่อยว่าเราหมักเนื้อเนี่ยเราหมักเพื่ออะไรเพื่อให้มันมีรสชาติ1 2ถ้าทิ้งไว้นานพอเนื้อเยื่อเนี่ยมันจะทำให้มันนุ่มลงนุ่มขึ้นเพราะฉะนั้นหมักค้างคืนก็ได้แต่อย่าใส่เครื่องหมักเยอะนะมันเค็มนะครับผมก็เอา เนื้อแล้วก็โยนเข้าไปในนี้ แล้วก็โยนเข้าไปในนี้ ถ้าอยากให้ดีกว่านิดนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมเอาน้ำมันใส่เข้าไปนิดนึงนี่ผมใช้น้ำมันรำข้าวนะเพราะว่าทางโภชนาการหรืออะไรต่างๆบอกว่าน้ำมันรำข้าวเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผัดหรืออะไรต่างๆนะครับและไปไปมาๆเขาก็บอกว่าน้ำมันหมูดีที่สุดด้วยผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่น้ำมันถั่วเหลืองไม่ใช่อะไรแต่ว่าทอดจริงๆอะไงๆก็ต้องใช้น้ำมันปาล์มแต่ผัดเหรอผมใช้น้ำมันรำข้าวได้แล้ว พักไว้ตอนนี้เตรียมน้ำยำไว้ก่อนเพราะว่าน้ำยำเราเนี่ยก็น้ำยำไทยนี่แหละมันเป็นน้ำยำน้ำใสท่านผู้ชมก็เอากระเทียมสับ ใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไปนิดนึงแล้วก็น้ำตาลทรายเนี่ยมันหวานปี๊ดเลยอันนี้มันควรจะอยู่ในนี้ใช่ไหมเอาน้ำตาลทรายใส่เข้าไปในนี้ ผมใส่พริกเข้าไปในนี้ให้หมดเลยสิ่งที่สำคัญเนี่ยเวลาทำน้ำยำเอาน้ำปลาใส่เข้าไปก่อน แล้วท่านผู้ชมคน เอาช้อนอีกคันหนึ่งมาชิมช้อนโคตรดัดจริตเลยน่ารักไหม น่าโถเวรกรรมตอนนี้มันจะมีเค็มกับหวาน เค็มปีเรื่องใส่หวานเข้าไปนิดนึงยำเนี่ยมันมี3รสเปรี้ยวเค็มหวานแล้วความจริงแล้วมันเท่ากันหมดยำอะไรก็ตามน้ำยำอะไรก็ตามต้องใส่ความเปรี้ยวเป็นสิ่งสุดท้ายเพราะถ้าใส่เปรี้ยวก่อนแล้วมันจะแก้ไม่ได้ใส่ความเปรี้ยวเข้าไป เปรี้ยวนิดนึง โอเคผมเนี่ยจะเอาเครื่องพวกนี้เอามาใส่ในนี้แล้วโรยแล้วก็ราดไปบนสเต็กตอนนี้เรามาทำสเต็กกันนะครับเอานะครับย่างก็ได้ทอดก็ได้หรือจะเอาไปปิ้งบนกระทะที่มันมีเหยียกหยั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 กก็ได้แต่วันนี้ผมจะทอดให้ดูมัน บางอย่างเงี้ยเหรอผมอยากให้มันแดงๆนะผมพวกผีดิบอะผมพวกผีดิบอะไม่ต้องเอาไปทอดแบบน้ำมันเยอะเพราะว่านี่เป็นกระทะของหัวมะลายเขามันเป็นเทฟลอนเพราะฉะนั้นมันไม่ติดอะเราอยากให้มันมีสีน้ำตาลน้ำตาลไม่ไหม้นิดหน่อยทุกคนก็มาว่าผมจะเป็นมะเร็งแต่ตอนนี้ผมอายุ70แล้วนะผมไม่แคร์นะอีกหน่อยผมก็ตายแล้วผมขอกินของอร่อยดีกว่า วิธี test ว่าเนื้อเนี่ยสุกแค่ไหนถ้าผู้ชมต้องกดอย่างเงี้ยตอนนี้กดเข้าไปแล้วมันแบบนุ่มมากเลยถ้าอยากได้ well done นะท่านผู้ชมแบมือแล้วกดตรงนี้ปรากฏว่ามันแข็งห่อมือกดอย่างนี้แปลว่ามันยังไม่สุก rare กลางๆคือ medium rare ครับ ความรู้ที่ควรจะรู้อีกอันหนึ่งเนื้อสัตว์และผิวหนังของเรามีน้ำ 70% ทุกคนก็รู้สัตว์อื่นก็มีน้ำเรา 70% เหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเวลาเราเอาไปทอดแล้วเนี่ยน้ำที่อยู่ข้างในแล้วก็เลือดที่อยู่ข้างในเนี่ยมันจะวิ่งติ้วเลยทำให้มันสุกผมขอกลับเลยนะครับเพราะนี่โอ้สวยและนี่ท่านผู้ชมผมก็เนี่ยอันนี้ เอา ร้อน ร้อนแต่ต้องใช้นิ้วกดนี่มีเดียมแรแล้วครับสเต็กทุกชิ้นเสิร์ฟอย่างนี้แล้วสไลด์ตอนนี้ไม่ได้นะไม่ได้นะเพราะว่าเลือดมันจะไหลออกมาเพราะฉะนั้นมันต้องได้พักราวๆ5 นาทีแล้วถึงจะเอามาสไลด์ได้ที่พักไว้อะถ้าเลือดไหลออกมาเนื้อก็จะแห้งเข้าใจใช่ไหมเราอยากให้ความชุ่มชื้นหรือน้ำเนี่ยมันยังอยู่ในเนื้อไปร้านสเต็กเขาก็ไม่เสิร์ฟสเต็กร้อนๆให้คุณโดยมากมันก็จะเย็นๆหน่อยแต่ว่าซอสที่ราดข้างบนอ่ะมันร้อนแล้วสไลด์ เนี่ยน้ำออกไหมโดยมากแล้วน้ำจะซึมออกมาตรงนี้ใช่ไหมเห็นไหมครับไม่มีเลือดออกมาเลยหมายความว่าเนื้อเนี่ยมันจะนุ่มมันจะมีความชุ่มชื้นและเนื้อมันจะไม่แห้งทำไมหั่นแฉลบเฉียงเฉียงแผ่นได้ใหญ่แผ่นได้ใหญ่ เพื่อนๆรู้ไหมเนี่ยผมอะกินตรงไหนของที่ไม่ดีสำหรับร่างกายตรงนี้หมดเลยกินแต่ตรงที่มันเนี่ยเห็นไหมครับไม่มีน้ำเลยสักนิดเดียวแต่ ผมพนันได้ว่าอร่อยผมพนันได้ว่าอร่อย เอาละตอนนี้ก็เอาเขียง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  อ้าว <laughs> หาเขียงไม่เจอนี่ น้ำยำเครื่องแล้วผมก็เอาผักใส่เข้าไปในนี้เหมือนกับทำลาบแต่น้ำยำอยู่ข้างบนแล้วก็เอาน้ำยำเทเข้าไปในนี้ คลุกน้ำยำที่เหลือเนี่ยผมมาเทไปอย่างเงี้ย หลังจากนั้นก็เอาเจ้าเนี่ยมาโรยข้างบนถ้าเสิร์ฟแบบนี้แล้วไม่ผสมอ่ะเราก็ใช้เนื้อดีๆนะผมจะเรียนให้ทราบว่าอาหารจานนี้ก็เป็นพันก็เป็นพัน ถ้าเนื้อดีนะแต่แล้ว เนื้อโคตรนุ่มเลย น้ำยำก็จัดจ้านทำอย่างเงี้ยมันไม่ต้องเอาไปคลุกแล้วมันอร่อยกว่าเยอะเพราะฉะนั้น ทำให้เป็นเราก็ต้องกินให้เป็นด้วยมีเรื่องที่ให้จำหลายเรื่องหมักทำไม 2 เวลาทอดเทสยังไงอันสุดท้ายก็คือต้องพักสเต็กก่อนที่จะสไลด์มันท้ายรายการเนี่ยท่านผู้ชมอย่าลืมนะ subscribe แล้วก็ไลค์แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วเราได้เจอกันอีกทีหนึ่งนะครับสัปดาห์หน้า บ๊ายบาย อันนี้สำคัญมาก เอาปลามานาบกับแป้ง แล้วเอาไปทอดก่อน เพื่อให้มันยึดตัวแล้วเป็นชิ้น ทราบไหมว่าทำไมต้องใส่กระชาย แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากรายเนี่ยต้องใส่กระชาย